สวัสดีครับอ่ะอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านเลยนะครับผม <laughs> โอ้โอ้ โอ้ ดีดดีดนะครับผม ดีแต่เช้าเลย เอา ดูครับ เอา เล่นทำไมเนี่ย เอาไว้ให้แม่หญิงกินวะ เนาะ เอา ดีแต่เช้าเลยนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี เด็กอ้วนเรา หันตูดมาทำไมเนี่ย ได้ตีตูดเลย ฮะ หันตูดมาทำไมเนี่ย หืม <coughs> หันตูดมาทำไม เอา โอ้ ออกเลยตรงนี้ออกเลย พอแล้วพอแล้วตรงนี้ตรงนี้มันหมดใบแล้ว เออ เล่นทำไม ฮะ โอ้ เล่นทำไม หืม เอออันนี้อันนี้กินหมดแล้วเดี๋ยวพ่อเอาออก เดี๋ยวหนูจะไปเล่นอีก อะไร ฮะ อะไรนี่ หืม อะไร มาอ้อนอะไร ไหนมือ ควักมือดิ ควักมือก่อน ควัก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 อีก ควักควักควักอีก เออเออเออเก่งขอเสียง ขอเสียงหน่อยครับ เก่งไหม เก่ง ดื้อไหม ดื้อ โอ้ยทำไมถึงดื้อ ฮะ ทำไมถึงดื้อ ทำไมถึงดื้อคนทำไมถึงดื้อเนี่ย เป็นสาวแล้วเนาะ เป็นสาวแล้วยังกินนมอยู่ โอ้ย เป็นสาวแล้วยังกินนมอยู่ นู่นเออกินไม้ไผ่ นี่ นี่เก่งจังเลย เก่งจังเลย อ่ะโยกหัวก่อนโยกหัวให้พ่อดูก่อนโยกก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนโยกหัวก่อนโยกโยกหัวก่อนเอ้าใส่หัวไปหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนก่อนถอยก่อนสอนยังไงพ่อสอนยังไงหมุนก่อนถอย ถอยก่อน ถอยเลย ถอย หมุนก่อนหมุนมือ หมุนมือหมุนก่อน หมุนทำไงหมุนไปหมุนไปหมุน หมุนไป หมุนไป เออ ใส่หัวก่อนโยกก่อนโยกก่อนโยกก่อน อือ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 เอ้ยขอเสียงหน่อยก่อนเสียงก่อน อ่ะขาไก่ให้ดูก่อนดิ ขาไก่ให้เคาะให้พ่อดูก่อนขาไก่ทำยังไงเคาะก่อนเคาะเคาะขาเคาะไป เคาะไป เคาะไป เคาะไปขานู้นด้วยถอยไปขานู้นด้วย เคาะไป เออขานู้นด้วยถอยไปถอยขานู้นด้วยอ่ะเคาะไป เคาะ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 เออ เก่งไหมนี่ เก่ง โอ้ ดูนะครับผมแม่แม่ ซี อ่ะลมมาเมื่อวานนะครับผม เรียบร้อยขาดนะครับผมสแลม <laughs> สแลมสแลมเด็กอ้วนขาดนะครับผมนี่ ขาดทั้งสองข้างเลยนะครับฝั่งนู้นก็ขาดนะครับ นู่น <laughs> อ่ะ อ่ะท่านใดที่จะเป็นสปอนเซอร์นะครับผมที่จะซ่อมแซมนะครับผมที่จะ อ่า ซ่อมแซมหรือซื้อสแลมมาใส่ใหม่นะครับอ่ะก็ผ่านตอนนี้ก็ ยังหาสปอนเซอร์อยู่นะครับผมก็ฝากผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับผมที่อ่าชมคลิปนี้แล้วก็ ฝากเป็น กำลังใจนะครับผมแล้วก็ฝาก อ่าท่านใดที่มีทุนทรัพย์นะครับผมที่จะช่วยเหลือครอบครัวน้องปานฝันก็เรียนเชิญได้นะครับตอนนี้คือพ่อควาน อ่ะปัดไม้ตัดไม้ไฟมารอซ่อมแซมแล้วนะครับผมนะครับรอซ่อมแซมนะครับ ก็จะหาคนมาช่วยสองคนนะครับผมเนาะนะครับตอนนี้รอ อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับรอสปอนเซอร์ก่อนนะครับผม นี่ <laughs> เรียบร้อยครับผม ขาดยุยี่หมดนะครับผม ผ่าน ตัดมาไผ่มาแล้วนะครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวจะตัดเสามาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะ อ่าซื้อสแลมมาใส่นะครับเนาะ ตรงไหนขาดพอเย็บได้ก็จะเย็บนะครับผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมที่ชม อ่าที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ฝาก อ่ะ เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยอ่าครอบครัวน้องปันฝันได้นะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวน้องปันฝันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ